ครับผมอ่ามีคำถามมาว่าแสงสม่ำเสมอที่พี่เก้หมายถึงเนี่ยคืออะไรเนาะจริงๆต้องบอกว่าแสงสม่ำเสมอคือแสงที่อ่าเหมือนแสงพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกครับก็คือมีช่วงเวลาต่อเนื่องต่อเนื่องเพียงพอที่ต้นไม้เขาจะสังเคราะห์แสงได้ตลอดเวลามีการคายน้ำได้ตลอดเวลาเนาะเพื่อที่จะทำให้กระบวนการสังเคราะห์แสงอ่าเขาเรียกนะอ่าสร้างอาหารของเขาขับถ่ายของเขาได้สมบูรณ์เนาะ
อืม มันสมบูรณ์ นะ
แล้วก็จริงๆแล้วอ่าความเข้มแสงเท่าไหร่ที่
เออมีคำถามมาด้วยค่ะพี่เก้
ที่ ครับผมความเข้มแสงเท่าไหร่ที่พี่เก้อ่าบอกว่าพอดีในการเลี้ยงอ่าไม้ต่างๆจริงๆอ่ะความเข้มอย่างที่บอกครับอ่าเบื้องต้นนะก็คือให้สังเกตว่าให้มันเกิดเงาก่อนแต่
เงายังไงคะ
เงาเนี่ยครับเงาที่แบบอ่ามี
อ๋ออย่างนี้เลย
อ่ามีมีขอบชัดเจน ไม่ใช่ฟุ้งจนมองแทบไม่เห็นเงาไม่เห็นหัวว่า
อ่าอ่าอ่า
รูปร่างเป็นยังไงเนาะนั่นแหละครับก็คือเบื้องต้นมันก็จะเพียงพอในการเลี้ยงต้นไม้แต่ความเนี้ยมันจะเข้มมากเข้มน้อยเนี่ย
อันนี้เราไม่รู้เนาะ
มันมันมันต้นไม้เขาปรับตัวได้ครับที่ที่จะอยู่เนาะแต่อย่างที่บอกครับถ้ามันมากเกินมันก็จะเกิดอาการใบไหม้แต่เราก็ทดแทนได้ด้วยความชื้น
อืม
ความชื้นในวัสดุปลูกในในเขาเรียกอะไรใน ในอากาศถ้าเราเสริมได้เนาะอ่าอย่างที่บอกครับความสม่ำเสมอคือความต่อเนื่องตลอดวันแต่ความเข้มเนี่ยอ่ามันอยู่ที่ที่ที่เราที่เรามีในพื้นที่ของเราเนาะ
อืม เราต้องสังเกตดูใช่ไหมคะพี่เก้
อ่า แล้วก็เสริมใช่แล้วก็ไปเสริมในเรื่องดูเรื่องความชื้นที่ที่ต้นไม้จะได้รับเนาะอย่างที่บอกครับถ้าแสงสม่ำเสมอต่อเนื่องความชื้นไม่ใช่ปัญหาเวลาเขาดูดขึ้นมาเขาคายน้ำได้ มันก็กระบวนการมันก็สมบูรณ์มันก็จะไม่เกิดอาการช้ำน้ำอย่างต้นนี้ครับผม
อืม
เห็นไหมก็คือทั้งใบเผือกทั้งใบอะไรตั้งแต่ใบล่างเลย เป็นไม้ที่รับเข้ามาก็ก็ยังก็ยังโอเคอยู่
อืมบุตรชมพูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ก็คือ
อันนี้อาจจะเข้ามาจาก อี แวป ด้วยนะเราไม่รู้เหมือนกันเพราะลักษณะใบโยง
ใช่แต่ดูจากทรงก็เหมือนจะใช่เลยนะครับตัวนี้
อ่าอ่าแล้วพอมาเกิดที่เราก็คือใบเขาจะ
อ่าอย่าง ข้าวชมพูเลยถ้าแสงต่อเนื่อง
อ่าเข้าชมพูเลยแล้วใบเขาจะดูแข็งแรงขึ้นแบบแข็งขึ้นอ่ะไม่ไม่โยงใช่ไหมพี่เก้
ใช่ครับ เห็นไหม อย่างที่บอกครับอ่าอย่างอย่างไม้ป่าเนี่ยปกติเนี่ยจะช้ำงะจะช้ำน้ำง่ายมาก
อื
ตัวนี้เห็นไหมเผือกขาวเลยเขาก็ยังอยู่นะครับ
ม
ก็คืออย่างที่บอกครับพอเวลาเขาเขามีความชื้นที่เพียงพอเขามีแสงทำให้เขาคายน้ำได้เขาก็จะไม่เกิดอาการช้ำน้ำหลายคนเข้าใจผิดว่าต้องเอาไปหลบแดดใบจะได้ไม่ช้ำ
อืมเข้าใจละ เอออันนี้อันนี้อันนี้แบบว่าเป็นจุดจุดจุดพลิกเหมือนกันนะจุดตัดเหมือนกันนะ
จริงๆไม่ใช่นะครับผม ใช่ครับ อ่า ใช่เพราะอย่างที่บอกครับเมื่อเราเมื่อไรที่เราเอาไปหลบแดดเขาจะคายน้ำไม่ได้เขาจะไม่เกิดกระบวนการคายน้ำน้ำจะไปอั้นที่ระบบอ่าของลำต้นในระบบอ่าท่อลำเลียงในในใบเนี่ยก็จะเกิดอาการช้ำน้ำแล้วก็ทำให้ใบช้ำอย่างที่เห็นกัน
อ้าวแล้วถามพี่เก้นิดนึงแล้วถ้าสมมุติว่าเรารับไม้มาแล้วโอ้ยมันก็น่ากลัวนะพี่อยู่ดีๆจะให้ไปแบบว่าเลี้ยงแสงจัดเลยอย่างนี้ยังไงอ่ะ
ครับ อ่าฮะ จริงๆอย่างที่บอกว่าไม้แต่ละที่ไม้เลี้ยงแสงเยอะมาก็ต้องมามาโดนแสงเยอะไม้เลี้ยงแสงน้อยมาจริงๆยิ่งบอกว่าก็ต้องควรมาโดนแสงเพราะว่าเขาจะได้เขาปรับตัวได้ง่ายกว่าไม้ที่เลี้ยงแสงแสงเยอะมาแล้วเอาไปโดนไปโดนแสงน้อยนึกออกไหมครับ
เออ อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่ว่าอาจใบมันอาจจะตกไหมพี่เก้
จริงๆมันอาจจะตกครับแต่เขาจะปรับตัวได้ภายในวันสองวันแต่จริงๆก็คือค่อยๆปรับเขาก็ได้แต่คือความต่อเนื่องอาจจะไม่ได้แสงเข้มเข้มแต่มีความต่อเนื่องนึกออกไหม
โอเคสม่ำเสมอและต่อเนื่อง
อ่าแล้วค่อยๆเพิ่มตามระดับตามที่เราเลี้ยงขึ้นไปเรื่อย
เฮ้ยอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าอันนี้ก็เป็นการการการปรับที่ดีก็คือสมมุติเรารับไม้เข้ามาใช่ไหมเราอาจจะมีไฟต้นไม้ที่ให้เขามา
ๆอ่า ครับ
พักก่อนก็ได้
ก็ได้
อาจจะยังไม่โดนแสงอาทิตย์จริงๆก็ได้พักก่อนอ่าก็ดีนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ เนาะหรือไม่งั้นก็อาจจะไว้ในโรงเรือนเราแหละที่มีแสงอากาศปกติแต่อาจจะอยู่ในมุมที่แสงเขาเรียกมีลำไรขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย
ต้องคอยสังเกตเนาะพี่เก้
อ่าต้องคอยสังเกตเนาะแต่แต่โดยทั่วไปปกติอ่ะถ้าความชื้นมันเพียงพอเนี่ยเราอาจจะ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องพวกนั้นนะครับผมก็วางเลยแล้วก็อ่ามา
ใบตกก็
ใบตกรดน้ำเลยครับ
เออ
เพราะอย่างที่บอกครับ
รดน้ำใส่เลยอืม
ถ้ารดน้ำมันจะทำให้ความเขาได้รับความชื้นเพิ่มขึ้นเขาก็จะอ่าไม่เกิดอาการไหม้แดด
อืม get เลย
เนาะ
get เลย
อย่างที่บอกครับเวลาที่มีแสงเวลารดน้ำเขาจะดูดน้ำแล้วคายน้ำได้มันจะไม่ได้มีผลกับต้นไม้เขาแต่ไม่ใช่ว่ารดน้ำตอนช่วงเย็นที่แดดกำลังจะบดไม่ใช่นะ
อื ม เออเอออันนี้ดี
<laughs> เอาช่วงที่แดดกำลังกำลังมีแล้วยังมีต่อเนื่องพอที่จะทำให้ใบเขาแห้งได้ อ่ะอย่างนั้นดีกว่า
อ๋อ get เลย get เลยโอ้ขอบคุณพี่เก้มากค่ะสำหรับใครที่มีคำถามยังไงก็สามารถ
ครับผม
เอ่อพิมพ์ไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะจะได้มาทำคลิปแบบนี้ให้อีกเนาะ
ใช่ครับ เนาะ ครับผม
ขอบคุณค่ะพี่เก้